เอาละครับ i5 8400 ตัวนี้สวยถูกซื้อแล้ว ขอบคุณมากนะครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าถามว่า ทักมา ว่า ยังมีของเหลือไหมมีครับมี2ตัวมีตัวนี้อันนี้ที่คุณลูกค้าได้ก็คือรหัส part number นี้นะ ลงท้ายด้วย D723 เนาะ นี่ สวย ตรงนี้อาจจะมีรอยน้อยๆนิดๆหน่อยน้อยมาก ข้างหลังสวยงามใช้งานดีครับ เราจะแพ็คตัวนี้ไปนะแต่เราจะให้ดูตัวที่เป็นสภาพพอใช้เพราะว่า ใครสงสารน้องเช่นเคยครับตัวนี้เป็นสภาพพอใช้เห็นไหมรอยเยอะกว่าหน่อย รอยนี้เยอะกว่าหน่อยนึง ใช้งานเหมือนกันใช้งานดีอุณหภูมิดีครับมีผลเทส อยู่บนช่อง YouTube ผมเองนะครับ นี่ก็คือเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียว i5 8400 ตัวสุดท้ายด้านหลังสวย ใช้งานดีเลย เอามาให้ดูเฉยๆว่าสงสารเพราะตัวนี้ออกแล้วแต่ตัวนี้ไม่ออก เผื่อมีใครใจดีรับน้องไป ใช้กับ LGA 1151 100 กับ 200 ซีรีส์ได้นะครับ ก็ เล่นเกมได้นะ มีผลเทสลองรับชมกันได้ว่าความแรงประมาณไหนเล่นได้ประมาณไหนดูได้นะครับเข้ากับการ์ดจอดีๆหน่อย i5 8400 ห่อไปแล้วใส่ไปในกล่องนี้ที่เราเตรียมอันนี้ไว้แล้ว Material ซับแรงกระแทกไว้แล้ว นี่อยู่ในขั้นตอนการห่อ ยังเสียดาย RX 56 XT อยู่เลย คลิปก่อนหน้า น่าสงสารจัง ไม่รู้น้องเป็นไร โดนอะไรมา แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่อุดหนุนนะครับ ขอบคุณนี้ด้วย ช่อง YouTube ยูทูบเบอร์ที่ส่ง CPU มาให้ผมทำการทดสอบให้ เขาทำรีวิวให้ผมด้วย อยู่ในช่องเขาทำรีวิวดีดีเจ๋งเลยอะ ทำรีวิวถึงร้านของ King Corporation โอเคเลยครับ ขอบคุณมากเลยสวยเลย คลิปนั้นคนก็ยอดวิวก็ขึ้นเลย แล้วทำไมเราไม่ม้วนด้านนี้ไปเลยอะมันจะได้ทีเดียว ด้านยาวมันได้เยอะดีนะ ขอบคุณอย่างมากมาย แล้วถ้าใครสนใจ RTX 3080 RTX 3080 Ti 1660 16 เอ้ย ต้อง 1660 Ti สิตอนนี้มีตัว Ti อยู่ จัดได้นะจ๊ะ สวยๆเลยผ่านแล้ว เทสจนผ่านเรียบร้อยแล้ว โอเคเลย อันนี้ไว้นี่ก่อน นี่ก็คือลงไปในนี้นะ ดึง ตึง กระจายกระจายไว้ จากนั้นก็ หาอะไรมายัด อันนี้เก็บ หาอะไรยัดดี ตัดนี่ก่อน พับๆไป นี่พับๆไป ตัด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  อันนี้ก็ตัดไปเลยแล้วกัน ไม่ได้ฝาหลังแล้วแหละ คงไม่ได้แล้วนะ แจ้งไปอ่ะ ฝาหลังไม่เห็นได้คืนเลย ตัดทิ้งเลย ได้ใบ เคลมมาใช้ดีเลย แต่ฝาหลัง ไม่มา แล้วก็โทรไปแล้วอ่ะ คุยซะดิบดีเลย โอ้ เดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ หายไปเลย ก็ไม่เป็นไร ขายแบบไม่มีฝาก็ได้ เดี๋ยวฝาให้สั่งปริ้น 3D เอา โอ้โห แข็งจังอะ เอื้อ อันนี้ดูรกๆหน่อยนะครับ กล่องนี้ เพราะว่าผมตัด แล้วก็ใส่โฟม แล้วก็ตัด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  มันก็ดูรกๆหน่อยนะ ของมันชิ้นเล็กอะ แล้วข้างๆมันกว้างอะ มันก็จะรกหน่อย โฟมเยอะมากเลย แต่รับรองครับว่า แรงกันกระแทกเนี่ย กันได้อย่างเป็นอย่างดีนะ วันๆก็ฝึกนิ้วให้แข็งแรงด้วยการหักโฟม ออกกำลังกายนิ้ว ประมาณนี้ หาอะไรมาปิดข้างบนดิ นี่ดีกว่า ยัดตรงนี้ กันไว้ก่อน ยัดตรงนี้ไว้ก่อน แน่น ปิดจึ๊ก พอดี นี่ CPU ตัวนิดนึง แต่วันนี้กล่องใหญ่หน่อยนะ เพราะว่ากล่องมันอยู่ข้างๆมือพอดีก็เลยหยิบเลย กล่องใหญ่หน่อย กล่องมีรูนิดนึงนะ เดี๋ยวปิดให้ เห็นรูไหม มีรูนิดนึง ปิดเลยนี่นะใครเจาะวะ นี่แน่ ตัด ก็เป็นช่วงปีใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเดินทางไปถึงเมื่อไหร่ แต่ก็คิดว่าไม่น่านาน ปกติร้านผมส่งของไม่นาน ผมมาแพ็คนาน แพ็คค่อยๆแพ็ค แต่ส่งไม่นาน เสร็จแล้ว นี่อย่าลืมน้องนี้นะ i5 8400 ตัวหนึ่ง ใช้ดีเลย เขาก็อยากไปพร้อมกับเพื่อนเขาแหละ อยากให้พาฉันไปด้วย คุณลูกค้าซื้อไป2ตัวเลย ใช้ตัวเดียวอีกตัวหนึ่งเอามาวางไว้โชว์ก็ได้ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชม คลิปวิดีโอ การแพ็คสินค้าแบบเฉยๆของผม ผมมีความสุขมากเลย ขอบคุณมากครับ จุ๊บๆ